ตำบลร่อนทอง อำเภอ สตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ประวัติความเป็นมา ตำบลร่อนทอง เดิมอยู่ในเขตการปกครองของตำบลปราสาท กิ่งอำเภอบ้านด่าน ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ได้แยกเป็นตำบลร่อนทอง ปัจจุบันมีจำนวนหมู่บ้านทั้งหมด สิบแปด หมู่บ้าน ตำบลร่อนทอง มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบ ไร่ สภาพพื้นที่เป็นพื้นที่ดอนสลับลุ่มน้ำ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา อาชีพเสริมคือรับจ้าง
นายก อบต. คนปัจจุบัน นายสมจิตร พรหมศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบล นายสราวุธ เพ่งสอน รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นายกานนเรศ โฮมภิรมย์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นายสนอง สุดชนะ ปลัด อบต.ร่อนทอง
สินค้าโอท็อป เช่น ผ้าไหมจากกลุ่มสตรีทอผ้าไหมมัดหมี่ด้วยกี่กระตุกบ้านหนองแม่มด ได้แก่ ผ้ามัดหมี่ ผ้ามัดหมี่ลายพื้นเมืองโบราณ ผ้ามัดหมี่ลายใบไผ่ ผ้ามัดหมี่ลายลูกกุญแจ ผ้าไหมพื้นเรียบ และเปลญวน
สถานที่สำคัญ สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลร่อนทอง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านจะหลวย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดโพธิ์งาม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกระทุ่ม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดหนองน้ำขุ่น วัดป่าภูเขาทอง สถาบันวิจัยยาง ท่าอากาศยานบุรีรัมย์
โดยตำบลร่อนทองก็เป็นอีกหนึ่งในสถานที่ที่ในจังหวัดบุรีรัมย์ที่น่าสนใจทั้งด้านการเรียนรู้ ศึกษาดูงาน ภูมิปัญญาของคนในพื้นที่ และสินค้าโอท็อปอีกมากมาย